ชนิดของถุงมือและการใช้ถุงมือแบบต่างๆในการทำหัตถการ ชนิดของถุงมือในการทำหัตถการต่างๆนั้น หลักๆมีสองชนิดได้แก่ หนึ่ง ถุงมือปลอดเชื้อ Sterile Glove ใช้ในกรณีหยิบจับของปลอดเชื้อ ทำหัตถการต่างๆ ป้องกันการติดเชื้อไปยังผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ สอง ถุงมือสะอาดหรือถุงมือชนิดใช้ครั้งเดียวทิ้ง ใช้ในกรณีป้องกันสิ่งสกปรกสัมผัสมือ และในการทำหัตถการต่างๆ สำหรับการใช้ถุงมือนั้น ขั้นตอนแรกควรถอดเครื่องประดับต่างๆออกให้หมด เช่นแหวน กำไลข้อมือ หรือนาฬิกา จากนั้นล้างมือให้สะอาด โดยใช้เจลล้างมือหรือสบู่ก้อน โดยใช้หลักการล้างมือเจ็ดขั้นตอน ได้แก่ ฝ่ามือถูฝ่ามือ หลังมือ หลังนิ้ว ซอกนิ้ว บริเวณตามขวางของฝ่ามือ นิ้วหัวแม่มือ และข้อมือทั้งสองข้างให้สะอาด ล้างให้ทั่ว จากนั้นล้างมือด้วยน้ำสะอาด เพื่อขจัดสิ่งสกปรก และฟองสบู่ออกจากมือให้หมด และเช็ดมือให้แห้ง ถุงมือสะอาด การสวมถุงมือแบบถุงมือสะอาด หรือถุงมือชนิดใช้ครั้งเดียวทิ้ง การสวมถุงมือชนิดนี้ ไม่มีขั้นตอนซับซ้อนอะไรมาก ถุงมือชนิดนี้เป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย ในการใช้ในการทำหัตถการหรือป้องกันสิ่งสกปรกต่างๆ การสวมถุงมือชนิดถุงมือปลอดเชื้อ Sterile gloves การสวมถุงมือชนิดถุงมือปลอดเชื้อนั้น วางซองถุงมือในบริเวณที่แห้ง สะอาด และคลี่ซองถุงมือออกอย่างระมัดระวัง ใช้มือข้างที่ถนัดเผยด้านนอกของซองถุงมือออก และใช้มือข้างที่ไม่ถนัดหยิบถุงมือ ข้างที่ถนัดตรงรอยพับด้านในของถุงมือ ใส่ถุงมือข้างที่ถนัดในลักษณะหงายฝ่ามือ ให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ด้านหน้าของฝ่ามือ จากนั้นใช้มือข้างที่ยังไม่ได้ใส่ถุงมือ เผยด้านนอกของซองถุงมือออก ใช้ปลายนิ้วมือทั้งสี่ของข้างที่สวมถุงมือ สอดเข้าในรอยพับของถุงมืออีกข้างหนึ่ง และสวมถุงมือ จากนั้นจัดนิ้วให้อยู่ในถุงมือทั้งสองข้าง ทำให้กระชับ ตลบขอบถุงมือให้คลุมข้อมือ โดยระมัดระวังไม่ให้ถุงมือสัมผัสกับผิวหนัง วิธีการถอดถุงมือ การถอดถุงมือที่ใช้แล้ว จับขอบถุงมือด้านนอกตลบลงมาค่อยๆ ดึงถุงมือด้านนอกตรงฝ่ามือให้ด้านในของถุงมือตลบกลับออกมาอยู่ด้านนอก ใช้มือข้างที่สวมถุงมือถือถุงมือข้างที่ถอดแล้วไว้ และใช้นิ้วมือข้างที่ถอดถุงมือแล้วนั้น สอดเข้าด้านในของถุงมือ ดึงถุงมือออกให้ด้านในของถุงมือตลบกลับออกมาอยู่ด้านนอก ทิ้งถุงมือในภาชนะรองรับ หรือนำไปแช่ในน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนนำไปล้างทำความสะอาด และทำให้ปลอดเชื้อต่อไป หลังจากนั้นควรล้างมือให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง